พรรคกล้าธรรมตอบโต้คลิปที่กระจ่างออกมา การตัดสินความเชื่อถือของพรรคไม่ควรมาจากคลิปส่วนตัว นายอนุดิษฐ์ นาครทรรพ ประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรม ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับคลิปที่กระจ่างออกมาของนายชนนพัฒฐ์ นาคสั้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคกล้าธรรมเอง นายอนุดิษฐ์ยืนยันว่าพรรคกล้าธรรมไม่มีนโยบาย และไม่เคยมีการให้สัญญาใดๆ เกี่ยวกับตำแหน่งรัฐมนตรีแก่นายชนนพัฒฐ์ คลิปที่กระจ่างออกมาเป็นความเห็นส่วนบุคคลของนายชนนพัฒฐ์เอง และไม่ใช่นโยบาย หรือยุทธศาสตร์ของพรรค นายอนุดิษฐ์ระบุว่า ตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นดุลยพินิจของนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ พรรคไม่ได้กำหนดล่วงหน้าให้ใครแต่อย่างใดกรณีของนายชนนพัฒฐ์อยู่ในกระบวนการตรวจสอบตามกฎหมาย และพรรคกล้าธรรมยืนหยัดที่จะไม่ปกป้อง ไม่แทรกแซง แต่จะเคารพสิทธิในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหา นายอนุดิษฐ์ยังเพิ่มเติมว่า การตัดสินความเชื่อถือของพรรคไม่ควรมาจากคำพูดของใครคนหนึ่งในคลิป การตัดสินควรเป็นไปตามข้อเท็จจริง และกระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่ตามแรงกดดัน หรือความเห็นส่วนตัว แต่นี่คือจุดที่สามารถก่อให้เกิดความแตกต่างความเห็นการตัดสินความเชื่อถือของพรรคและบุคคลในพรรคจากคลิปส่วนตัวอาจเป็นเรื่องที่ยังอยู่ในการอภิปรายความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออะไร คุณคิดว่าพรรคกล้าธรรมควรมีการตัดสินใจอย่างไร ในกรณีเช่นนี้